สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนพับเหรียญโปรยทานอย่างง่าย เป็นรูปหัวใจกันนะคะ สำหรับเหรียญโปรยทานรูปหัวใจนั้นเราสอนมาประมาณ 3-4 แบบแล้วนะคะ แล้วก็มีลวดลายที่แตกต่างกันไป สำหรับวันนี้จะเป็นเหรียญโปรยทานที่ค่อนข้างแน่น แล้วก็ทำได้ง่ายด้วยค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ในมือซ้ายนี้จะเป็นเหรียญโปรยทานที่ริบบิ้นสองข้างสีไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนมือขวานี้จะเป็นเหรียญโปรยทานที่สีเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ เปรียบเทียบให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำที่ริบบิ้นกันเลยค่ะ ริบบิ้นเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้น ความยาวของริบบิ้นอยู่ที่ประมาณ 30 เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้น ให้ทำการตัดปลายริบบิ้นออกเล็กน้อยทั้งสองข้างค่ะ เพื่อให้ง่ายเวลาสอดพับเหรียญนะคะ ต่อไปให้พับริบบิ้นเข้ามาค่ะ สำหรับลายนี้เราจะพับโดยให้เหลื่อมริบบิ้นประมาณ 1 นิ้วนะคะ ประมาณ 1 นิ้วค่ะ ให้เหลือไว้ประมาณ 1 นิ้ว เสร็จแล้วก็กดริบบิ้นให้เป็นรอยเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้มือซ้ายจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ไว้ก่อน ให้หันด้านสั้นของริบบิ้นอยู่ด้านล่างค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไป ริบบิ้นเส้นที่ 2 ครอบทับริบบิ้นเส้นที่ 1 ค่ะ ด้านสั้นของริบบิ้นอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะคะ ริบบิ้นเส้นที่ 3 ครอบทับริบบิ้นเส้นที่ 2 ค่ะ และริบบิ้นเส้นที่ 4 สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่ 1 ค่ะ สอดและดึงให้เลยออกมาเล็กน้อย กางริบบิ้นออกและดึงเอาเส้นล่างขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นดึงริบบิ้นให้กระชับ ถ้าเราจะใส่เหรียญก็ใส่ในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นพับริบบิ้นเส้นบนลงมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 และเส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ สอดเก็บริบบิ้นในช่องนี้ค่ะ และดึงริบบิ้นให้กระชับ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหลังกันนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นบนทางด้านขวามือนี่ค่ะ พับลงมาก่อน หลังจากนั้น ให้พับออกไปทางด้านขวามือแบบนี้นะคะ พับจากด้านบนนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับลงมาอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะคะ จับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามาค่ะ สอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ เราจะได้มุมลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้ริบบิ้นเส้นเดิมค่ะ บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่างลักษณะนี้ค่ะ และเราจะสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ สอดจากบนลงล่างนี่ค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ถ้าเป็นริบบิ้นที่สองหน้าไม่เหมือนกัน ตัวสีริบบิ้นของเราจะตัดกันแบบนี้นะคะ ดูอีกครั้งค่ะ ริบบิ้นเส้นบนพับลงมาก่อน เสร็จแล้วเราจะพับออกไปทางด้านขวามือจากด้านบนแบบนี้ค่ะ พับลงมาอีกครั้งค่ะ มือขวาจับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามาค่ะ เสร็จแล้วสอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ ค่อยๆดึงริบบิ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใช้ริบบิ้นเส้นเดิมค่ะ บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงด้านล่าง แบบนี้ค่ะ และสอดจากบนลงล่างเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ให้ทำไปจนครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ลายด้านหลังลักษณะนี้ค่ะ ให้พลิกริบบิ้นกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหน้ากันแล้วนะคะ ทำตรงนี้ก่อนค่ะ เราจะเริ่มจาก ริบบิ้นเส้นบนค่ะ พับลงมาก่อน หลังจากนั้นพับออกไปทางด้านซ้ายมือค่ะ กดริบบิ้นนะคะ มือซ้ายจับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามาค่ะ สอดจากข้างในออกไปข้างนอกค่ะ ตรงช่องนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใช้ริบบิ้นเส้นเดิมค่ะ บิดให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วสอดเข้าไปในช่องนี้ค่ะ สอดจากบนลงล่างค่ะ เราจะได้ลายลักษณะนี้นะคะ ดูอีกครั้งค่ะ ริบบิ้นเส้นบนพับลงมาก่อน เสร็จแล้วพับออกไปทางด้านซ้ายมือ จับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามาค่ะ สอดจากข้างในออกไปข้างนอกค่ะ ใช้ริบบิ้นเส้นเดิมค่ะ บิดให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่างค่ะ เราจะทำจนครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ลายประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำตัวรูปหัวใจกันนะคะ ทำด้านในก่อนค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ ให้เราจับริบบิ้นลักษณะนี้นะคะ ให้เป็นรูปข้าวหลามตัดแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะเริ่มจากริบบิ้นเส้นทางด้านขวามือนี้นะคะ จับโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ โค้งลงมาด้านหน้า และเราจะสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ ช่องด้านบนนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่อยๆดันริบบิ้นลงไปค่ะ ตัวริบบิ้นจะโผล่มาตรงกลางตรงนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ริบบิ้นเส้นบนทางด้านขวามือนี่ค่ะ โค้งลงมาด้านหน้า แล้วก็สอดเข้าไปตรงช่องนี้ค่ะ ค่อยๆดันริบบิ้นเข้าไปค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะทำแค่2เส้นเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดตรงนี้ออกก่อนค่ะ จริงๆตรงนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะทำตัว ริบบิ้นอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้รูปหัวใจของเราสวยงามมากขึ้นค่ะ เป็นตรงนี้นะคะด้านนอก เราจะใช้ริบบิ้นเส้นทางด้านซ้ายมือค่ะ จับโค้งลงมาเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ ตรงเป็นแนวเฉียงตรงนี้ค่ะ ค่อยๆดันริบบิ้นลงไปค่ะ ตัวริบบิ้นของเราจะโผล่มาด้านข้างตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ก็จะจัดประมาณนี้นะคะ เส้นถัดไปคือเส้นนี้ค่ะ จับโค้งลงมาเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าไปตรงช่องนี้ค่ะ แนวเฉียงนี้ค่ะ ค่อยๆดันริบบิ้นลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ดึงเพื่อให้ได้ตัวรูปหัวใจตามที่เราต้องการเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นรูปหัวใจเหมือนกัน ส่วนตัวนี้เป็นริบบิ้นส่วนเกินค่ะ ตัดออกไปได้เลย ลายนี้ถ้าเพื่อนๆทำจนชำนาญแล้วก็สามารถลดริบบิ้นให้สั้นลงได้นะคะ จะได้ประหยัดริบบิ้นด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานรูปหัวใจ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองไปหัดทำดูนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอะไรหรือว่ามีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับวิดีโอ รบกวนคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ